ไฟลุกดีขนาดครับพี่น้อง ไผก็สิคิดว่ามันต้องเป็นผักบุ้งไฟแดงแท้ๆ บ่แม่นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังกินเอาให้เดา หลายคนเห็นหลายคนก็สิคิดว่า ฮ้วย ไฟลุกปานนี้มันต้องเป็นอิหยังที่มันเกี่ยวกับผักบุ้งไฟแดงแท้ๆ บ่แม่นครับ อันนี้ที่เฮ็ดก็คือไส้ของขนมปังเวียดนาม ฮะ แม่นอีหลีบ่ แม่นครับ ขนมปังเวียดนามก็คืออันขนมปังยาวๆ ที่เฮากินตลาดเช้าล่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดเป็นไส้ไก่กับไส้เนื้อครับ เพราะว่าทีมงานผู้ลางคนเป็นอิสลามก็เลยใช้หมูแทนบ่ได้ ก็เลยเอาเนื้อมาแทนครับ บาดนี้เฮาก็เฮ็ดคือเขาขายตามตลาดล่ะ แต่ว่าของผมมันต้องเฮ็ดเวอร์ไปแหน่ เฮาก็ไปเอาไขดูกหมูมาใส่ เฮาก็ไปเอาเนื้อมาใส่ เฮาไปเอาไขดูกงัวซั้นดอก บ่แม่นดูกหมู มาใส่ แล้วลองมาชิมเบิ่ง ฮ้วย ปิ้งขนมปังกรอบๆ กับไส้ฮ้อนๆ มันเข้ากันดีขนาดครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ คันถามหาสูตรนั่นบ่มีดอก อีหลี หมู่ผมเฮ็ดตามกะยือซื่อๆ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ความแซ่บนี่มันจะอยู่ในโซเชียลตลอดไป ฮิว
อร่อยใช่ไหม สุดยอดไปเลย มันมีกี่ชิ้นล่ะ